สวัสดีครับ วันนี้แวะมาบอกข่าวดีให้ทุกท่านทราบครับ โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานสาขาศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เปิดให้บริการคลินิกกัญชา ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วนะ เวลา เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงเท่านั้นนะครับ และข่าวดียังไม่หมดเพียงเท่านี้ สิทธิการรักษาที่สามารถเบิกน้ำมันกัญชา ภายในโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานสาขาศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ มีดังนี้ หนึ่ง สิทธิบัตรทอง สอง สิทธิประกันสังคม สาม สิทธิต้นสังกัด สี่ สิทธิเบิกจ่ายตรงกรมบัญชีกลาง สำหรับท่านใดที่มีอาการดังต่อไปนี้ สามารถรับบริการคลินิกกัญชาได้เลยนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอด้วยนะ มารับบริการทุกครั้ง กรุณานำบัตรประชาชนตัวจริงมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ